มิเกล อาร์เตต้า กุนซือของอาร์เซนอลออกมาแสดงความผิดหวังต่อการตัดสินของกรรมการ ในเกมที่ทีมของเขาทำได้แค่เพียงเสมอกับไบรตัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามเอเม็กซ์สเตเดียมเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมนี้ก็เริ่มต้นด้วยความได้เปรียบของอาร์เซนอลที่ออกนำตั้งแต่นาทีที่ สิบหก จากลูกยิงของดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี อีธาน เอ็นวาเนลี่ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมก็เกิดขึ้นในนาทีที่ หกสิบเอ็ด ครับ เมื่อผู้ตัดสิน แอนโทนี เทเลอร์ เป่านกหวีดให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษ หลังมองว่าวิลเลียม ซาลิบา โดดโขกสกัดบอลไปกระแทกศีรษะของชาวเปโดล้มลง และชาวเปโดครับก็เตะลูกที่จุดโทษเข้าไป ช่วยให้เจ้าบ้านตีเสมอได้สำเร็จ มาดูการให้สัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าครับ ผมผิดหวังเพราะเราต้องการชนะ เราเริ่มเกมได้ดี และเราได้ประตูขึ้นนำ เรารู้ดีว่ามันเป็นเกมที่ท้าทาย แต่เราเสียบอลมากเกินไปในครึ่งหลัง และนั่นทำให้เราเสียโอกาสสำคัญ ผมผิดหวังกับลูกโทษ ผมไม่เคยเห็นลูกโทษแบบนี้จริงๆเลยในชีวิตของผม ซาลิบาสัมผัสโดนบอลชัดเจน แต่สำหรับผมมันไม่ใช่ลูกจุดโทษ มันแปลกมาก มันเป็นเรื่องใหม่ที่ผมไม่เข้าใจจริงๆ เราต้องเล่นทุกๆสามวัน ผมเข้าใจดีถึงความกดดันและความต้องการที่จะชนะ แต่ในแง่ของคุณภาพ ความคงเส้นคงวา และการทำสิ่งพื้นฐานให้ถูกต้อง โดยเฉพาะเมื่อเจอกับทีมที่ต่อสู้ได้ดี เราทำได้ไม่ดีพอในวันนี้ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องแก้ไข เราต้องการชนะ และเราทำไม่ได้ แน่นอนว่าผลลัพธ์ในเกมนี้ทำให้เราผิดหวัง โดยเฉพาะกับลูกโทษที่จุดโทษที่เราไม่เห็นด้วย แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราจะพยายามปรับปรุงและเตรียมตัวในนัดต่อไป นอกจากนี้ครับ อาร์เตต้าก็ยังพูดถึงสถานการณ์ที่ทีมต้องเปลี่ยนตัว เอ็นวาเนลลี่ ออกแล้วส่งมาร์ติเนลลี่ลงมาเล่นแทน มันเป็นข่าวร้ายเพราะผมคิดว่าเราต้องเสียเขา เราเปลี่ยนเขาออกเพราะปัญหาที่กล้ามเนื้อ และตอนนี้เราต้องรอดูว่าอาการของเขานั้นจะเป็นอย่างไร